ครับก็สวัสดีกันครับนะวันนี้ก็สคริปต์นะครับวันนี้ เมื่อช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงกันติดๆเลยช่วงนี้จะ <coughs> คันนี้ Toyota Wish นะครับนะ Toyota Wish คันนี้มีปัญหากับเวลา จอดอยู่กับเทนะครับนะ ใส่เกียร์ว่างมันจะเทือนคลืด อยู่แบบนั้นนะครับแต่ว่าเครื่องได้เดินเรียบดีนะครับนะรอบเครื่องก็ปกติดี แต่เครื่องมันจะสั้นนะครับนะสั้น ดังคลืดแต่ว่าเข้าเกียร์ เข้าแต่เข้าเกียร์เงียบดีครับตัวครับ แล้วเข้าเกียร์ วิ่งได้ไม่เป็นครับนะแต่เวลาตกหลุมก็ ดังคลึกคลึกคลึกเหมือนกันครับนะครับ แค่นี้ แต่ที่อาการที่นักก็คือเวลาจอด มันจะสั่นดืดไปเลยครับมันเหมือนกับมีเสียงอะไร แทกหรือเบียดนะครับนะแบบนั้นนะครับ ก็คันนี้ ก็ได้ทำการดูครับ ดูเทนเกียร์ก็โอเคนะครับนะอันนี้ ที่มีปัญหาก็มีตัว ยางเต็มเครื่องตัวที่หัวนะครับนะ ตัวหน้าสายพาน แล้วก็ มีตัวหน้าหม้อน้ำตรงนี้ตัวกันครับนะครับ แต่ตัวหลังนะครับผมดูเลยครับตัวที่ว่าโย ตัวข้างตัวเสียไม่มีปัญหาครับนะมันโอเค ลองเอาเล็กตีนี่แหละ ครับ ตัวที่มีสาเหตุหลักๆก็คือตัวนี้นะครับนะนี่ตัวหน้าหม้อน้ำครับตัวนี้ครับนี่ขาดสะบันเลยครับตัวนี้ ขาดเลยครับตัวนี้ กันนะครับ ตัวนี้ คลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ครับ นี่ตัวนี้ก็ นี่ครับ ตัวนี้คือคงไม้นะครับตัวนี้นะ นี่ครับตัวนี้คอสูงนะครับนะ ตัวนี้ต่ำสุดเลยครับนี่ตัวนี้ยังนี่ตัวนี้สุดเลยครับนี่ สุดคอต่ำเลยครับตัวนี้ มันจะ ตัวเล็กนู่นครับมันจะมาเบียดกันตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับนี่รอยเบียด ครับ นี่ของตัวนานะครับนะ เบียด เวลาตกลุ่มดังคลิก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 กันนะครับนะตัวนี้นะยางเต็มเครื่อง นี่ของไม้นะครับนะ ของไม้แน่นตึ๊บเลยนี่ครับ ของไม้ก็มีชุดนี้นะครับนะ เทียบกันให้เห็นเลยครับนี่ ความสูงต่ำของคอนะครับนะคอนี้ คอนี้อันนี้สุดมาแล้ว ครับ อันนี้ก็ อันนี้ไม่ต้องเร่งตึงนะครับตัวนี้นะ ครับ นี่ครับสองตัวนี้ครับ ที่มันดังคลืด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  Toyota Wish นะครับนะคันนี้ เครื่อง2000ตัวเครื่อง1 AZ นะครับตัวนี้ AZ อันนี้ปี08ครับอันนี้08โอเคนะครับนะคลิปนี้กับ Toyota Wish เวลาจอดมีเสียงดัง จังหวะสโลดังคลืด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 เลยครับ เครื่องไร นิ่งดี พวกระบบคอยระบบนูปกติดีครับไม่มีอะไรแต่เพียงแต่มันสั่นคือถือไปนั่นนะครับนะ เทือนมันเทือนไปมันเทือนครับ โอเคครับได้เจอไซส์แล้วครับนะ ครับก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้กันนะครับนะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามของอู่ Chao Service กันนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับ อู่เล็กๆมา นาตาวีนะครับนะจังหวัดสงขลาครับ โอเคครับ ขอ สวัสดีเพียงแค่นี้ครับนะ